สวัสดีครับ กลับมากับ VERAVICH tactical gear นะครับ วันนี้ก็จะมาใน รูปแบบของมีดนะครับผม อ่าอันนี้ก็จะอ้างอิงจากซีรีส์เรื่อง The Last of Us นะครับผมก็จะเป็น มีดพับนะครับของ ตัวละครที่ชื่อว่าเอลลี่นะครับที่ใช้ใน ซีรีส์นะครับ หรือว่าในตัวเกมก็ใช้มีดพับ แบบนี้คล้ายๆกันนะครับผม ก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่ของ ที่จะเหมือนในซีรีส์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารายละเอียด ของมีดพับตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ มีดพับเป็นแบบดีดไปออกนะครับเราก็ต้องเกี่ยวตัวนี้นะครับ นี่ครับผม เป็นมีดพับปลายแหลมนะครับ ตัววัสดุนี้นะครับน่าจะเป็น stainless steel นะครับผม อันนี้บอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นของที่ซื้อในราคาที่ ไม่ได้แพงมากนะครับซื้อในแอปพวก Lazada Shopee นะครับ ซื้อมา เพราะว่าซีรีส์กับความสวยงามนะครับซื้อมาสะสมนะครับ ส่วนเรื่องความคมนะครับก็จะมีอยู่บ้าง พอใช้งานได้นะครับแต่ว่าจะคมเท่าแบบมีดราคาแพงๆ เจ็ดแปดพันหมื่นนี่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้ซื้อมาในราคาร้อยกว่าบาทสองร้อย โดยประมาณนี้นะครับเพราะว่านานแล้ว จำราคาไม่ค่อยได้นะครับตัวที่เห็นเป็นเงาเงาพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นวัสดุเป็นโลหะนะครับหรือว่าเป็นสแตนเลสนี่แหละครับ ประกับ ประกับตัวมีดนะครับไม่ใช่ไม้ นะ มันจะเป็นคล้ายๆงานพลาสติกนะครับผม ซึ่งประกบอยู่อีกชั้นหนึ่งกับโครงที่เป็นเป็นสแตนเลสตรงนี้นะครับงานโลหะตรงนี้นะครับ ยึดด้วยน็อต เป็นน็อต หกเหลี่ยม นะครับตัว มีดพับตัวนี้ option ก็จะไม่มีอะไรมากก็จะเป็น มีดที่มัน พับเก็บได้นะครับผมแล้วก็จะมีระบบ เขาเรียกอะไรไม่รู้ชื่อของระบบทางมีดนะครับมันก็จะเป็นการ การตัวมีดเอ่อการตัวใบมีดให้มัน ตั้งอยู่ได้นะครับเป็นทรงนะครับไม่ไม่ไม่พับกลับเข้ามานะครับ นี่ผมออกแรงนะ เวลาเราจะเก็บมีดเราก็ต้องดัน ตัวไอ้หยักๆโครงตรงเนี้ย ดันเข้าไปหา ดันออกด้านนอกนะครับ นี่นะครับเห็นในวิดีโอไหมมันจะเคลื่อนตัวนะครับ เราถึงจะพับใบมีดเก็บได้นะครับผม พอตอนเก็บก็ระวังนิดนึงครับมันตรงนี้มันจะมี คล้ายๆคาน คานหรือว่าพลาสติก ระบบของมันนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นคานโลหะ เนี่ยครับ จะทำให้ใบมีดเด้งนะครับ ก็จะกดตรงนี้เก็บก็ต้องบังนิ้วนิ้วฝั่งนี้หน่อยนึงนะครับ เพราะมันจะดีด นี่ พอเก็บแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมก็จะขึ้น อ่าเป็นบางช่วงบางตอนของซีรีส์นะครับ หรือว่าถ้าหาซีรีส์ไม่ได้ก็เอาในเกมแล้วกัน ตอนที่เอลี่ใช้มีดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู ขนาดกันครับว่า จะ อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้พับมีดนะครับ ดึงตลับเมตรเลยนะครับ นี่ ความยาวอยู่ที่ประมาณห้านิ้วหรือว่าสิบสามเซนนะครับ ตอนพับนะครับผม ฝั่งนี้ความกว้าง ใบมีดอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะครับ สองเซนครึ่งโดยประมาณ แล้วก็ ตอนที่มีดทำการจีบตัวออกมาแล้ว ยาวรวมทั้งหมดนะครับ เก้านิ้ว รู้ตกเฟรมไปไหมเอาฝั่งนี้ดีกว่าไหม นี่นะครับประมาณเก้านิ้วอยู่ที่นิ้วโป้งผมฝั่งนี้นะ หรือว่ายี่สิบสามเซนนั่นเองนะครับผม ความหนาหรือว่าเราเรียกว่าความอ้วนดีกว่าเนาะ ความอ้วนของด้ามอยู่ เอ่อเกือบเกือบสองไม่ถึงนะครับประมาณ เซนแปด หนึ่งเซนแปดครับเรานับเริ่มจากเลขสิบนะครับ หนึ่งเซน แปด มิล นะครับ ก็จะประมาณนี้ มีดพับ จาก ซีรีส์เรื่อง The Last of Us นะครับผมอันนี้ก็ น่าจะ หน้าตาจะไม่เหมือนของเขาเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เป็นใกล้เคียงครับที่พอจะหาได้ใน แอปซื้อของออนไลน์ทั่วไปนะครับผม ก็เป็น ไว้สะสมสวยงามนะครับผมก็ ใช้งาน เรื่องความคมนี่ผมว่ามีดทำครัวที่บ้านน่าจะโอเคกว่านะครับอันนี้ก็พอตัดกระดาษได้ก็ เอามาพวกแบบแกะห่อพัสดุอะไรนี้ก็โอเคอยู่นะครับผมแต่ถ้าไปแบบ ปาดอะไรจริงจังนี่ ไม่น่าจะได้นะครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมมากับ VERAVICH tactical gear นะครับใน วันนี้ยังไงขอตัวไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ฝากไปด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกด Subscribe ช่อง VERAVICH tactical gear ไว้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ยังเพิ่งจะฟื้นตัวจากการ โควิดได้ไม่กี่ปีนะครับ ก็เรื่อง อาวุธปืนแล้วพวกนี้ก็ขอพักไว้สัก แป๊บก่อนนะครับ เพราะว่าค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างสูงนะครับ เรื่องปืนครับ ผมก็จะหาของอย่างอื่นมา พยายามถ่าย ให้เพื่อนๆดูนะครับ เป็นไปได้ก็อาจจะเป็นพวกบีบีกันไปก่อนนะครับ ผมว่าพวกนั้นก็อาจจะพอใช้ทุนทรัพย์ส่วนตัวซื้อมา ถ่ายทำได้นะครับ ผมก็ปกติก็เล่นอยู่แล้วครับ แต่รอเก็บตังค์นิดหน่อยนะครับ ผมก็เดี๋ยวมาเจอกันครับผมในโอกาสหน้าวันนี้ไปก่อนนะครับ